กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกครับของศึกเพชรยินดีแอป prydetv นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ คู่นี้ต่างศึกต่างสายนะครับพิกัดใหญ่กันเลยทีเดียว134 ปอนด์นะครับฝั่งแดงนะครับช่างทองเอ็มยูเดนนะครับผมปะทะกับช้างศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงต่ออยู่ถึง 3-2 นะครับโอ้เมื่อยกที่ 2 ที่ผ่านมานี่เปิดมายกที่ 3 นะครับ ยกที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ ช้างศึก เกิดแผลแตกโอ้โห เลทราคาก็เลยพลิกข้ามมาอยู่ที่ฝั่งแดงเลยมาดูว่ายกนี้ช้างศึกจะแก้เกมมายังไงนะครับ โอ้ย เดินต่อช้างศึก โอ้ยจะต่อเขาโดนศอกสวนคืนนะครับ ซ้ายครับ ดูวันนี้ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดนะครับช้างศึก แทงขวาไปก่อนครับโดนหมัดสวนคืน แทงซ้าย มีศอกเขาช้างศึก คู่นี้บอกเลยว่าขวากับซ้ายเจอกันนี่เป็นเรื่องแน่นอน แต่ซ้ายครับโดนหมัดสวน ฝั่งช่างทองเองก็มีศอกเหมือนกันครับ โอ้แข้งซ้ายไปก่อน เหลือเวลาอีก50 วิครับ ในช่วงยกที่3แข้งซ้ายคือแต่ก็หลุดไปนะครับช่างทอง ต้องเดินมากกว่านี้ครับช้างศึก แข้งขวาครับ โดนหมัดตรงสวนคืน แข้งซ้ายของช่างทอง โอ้แต่จะเตะพยายามเตะก้านคอแต่เสียหลักล้มลงไป แข้งขวาครับ โอ้ยโรยเป็นชุดเลย โอ้โหหมดยกที่3ไปก่อนนะครับ มาชมต่อในยกที่4นะครับโอ้โหตอนนี้เลทอยู่ฝั่งแดงนะครับต่ออยู่ถึง3ช่วงตัวกันเลย โอ้โหมาดูครับว่าช้างศึกจะแก้เกมยังไงครับยกนี้ ได้เดินช้าแบบยกที่แล้วนี่ น่าจะไม่ทันนะครับช้างศึก ต้องเดินไวเดินให้มากกว่านี้ครับแทงขวาครับ โอ้ระวังหมัดระวังศอกนะครับผม แทงขวาครับโอ้ช่างทองนี่ก็สวนเจาะยางคืน โอ้ยแข้งขวานะครับขวางก้านคอเลยช้างศึก ไปครับเดินต่อ โอ้หลุดงี้ก็ต้องโดนแข้งซ้าย โอ้โห แรงกันไปครับพอที โอ้โดนช่างทองเบิ้ลคืน ไม่ทำอะไรก็ดูช้าไปหมดเลยครับวันนี้ ช้างศึก โอ้ย โอ้ยช่างทองหมดหรือเปล่า ช่างทองก็ดูช้าๆลงเหมือนกันครับ เดินต่อครับช้างศึก โอ้ยโอ้แลกกันไปครับ แลกแข้งแลกหมัดกันไป โอ้ยมีสวนศอกคืนครับช่างทอง ขวางไว้ก่อนครับ ไม่มีอะไร แม่ยกสี่นะครับช้างศึกเดินช้าอย่างนี้น่าจะ ยากเหมือนกันนะ แข้งขวา โดนหมัดสวนขึ้น วางครับแข้งขวาจับไว้ ฮุกขวา ถีบไปก่อนช้างศึก เกี่ยวล้ม <laughs> โอ้โห โอ้นอนดีกว่าครับ โอ้หมดยกที่สี่ไปก่อนนะ เอาแล้วมาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับโอ้ตอนนี้ช้างศึกกลับมาต่ออยู่2ช่วงตัวแล้ว ยกนี้ ชิงดำกันแล้วครับคู่นี้ โอ้ยมีหมัดครับโอ้ช้างศึก หลุดโอ้ยโดนแข้งขวางช้างศึกไปโอ้ยโดนอีกแล้ว ช้างทอง ต้องเดินบ้างนะครับยกนี้ แข้งซ้ายครับ แข้งขวาสวนคืนครับ ขวางไว้ก่อนครับช้างศึก ไถหน้าอย่างนี้กรรมการต้องหยุดก่อนนะครับ โอ้ยแข้งขวาโอ้ย แม่ช่างทองถอยอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ช้างศึกยังคงเดินต่อครับ โอ้ยแข้งขวารัวมาด้วยโอ้ยแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งแม่ พี่เลี้ยงบอกให้เดินครับช้างศึกเดินเหรอ ซ้ายแข้งขวามีหมัดตรงเหมือนกัน แข้งขวาขวางไว้ก่อน เดินต่อช้างศึก โอ้ย แม่ช่างทองถอยอย่างเดียวนี่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ขวางไว้ช้างศึก โอ้ยแลกกันไปคนละทีครับ แข้งขวาของช้างศึกแล้ว โอ้ช่างทองนี่ถอยอย่างเดียว โอ้พี่เลี้ยงก็บอกให้พอแล้วช้างศึก หรือว่าเดินมามากพอแล้ว แม่ช่างทองน่าจะเดินออกอาวุธมากกว่านี้นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ40 วินาทีครับ ยกสุดท้ายคู่เอกของศึกเพชรยินดีprydetv นะครับผม แต่ต่างคนต่างไม่เข้าแล้วครับ โอ้แต่ช่างทองนี่ ถอยอย่างเดียวเลยไม่รู้ว่าที่ออกอาวุธไปแล้วก็ในช่วงยกต้นๆนี่จะทำ คะแนนได้มากพอหรือเปล่านะครับ เจ้าช้างศึกนี้ก็เดินอย่างเดียวเลย อย่างนี้ต้องมารอดูผลการชูมือนะครับ ว่าจะออกไปที่ฝ่ายไหนนะ โอ้โหหมดยกเป็นที่เรียบร้อยครับผม ช้างศึกเองก็มั่นใจครับ โอ้โห ช่างทองก็ ยังต้องลุ้นอยู่ครับ มารอดูผลการชูมือครับ กรรมการท่านสุดท้ายครับ ชูมือไปที่ โอ้โหน้ำเงินครับผม สะใจเลยช้างศึกโอ้โหจากไปลองอยู่4ช่วงตัว5ช่วงตัว โอ้โหกลับมาพลิกเอาในช่วงท้ายยกนะครับ เอาเป็นว่าช้างศึกนะครับเอาชนะคะแนนเจ้าช่างทองไปได้นะครับ โอ้โหชิงดำกันในยกสุดท้ายนะเสียดายนะครับช่างทองนี่ถอยเยอะเกินไปนะ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้ครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ